สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องมาม่าคุ๊กกิ้ง สี่ห้าสองสี่ อีกแล้วนะคะ มาพบกับเราเป็นประจำในทุกๆวันพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำไข่เจียวทรงเครื่องแบบสไตล์ช่องมาม่าคุ๊กกิ้งกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้ก็จะมีพริกขี้หนูหั่นค่ะ ก็จำนวนแล้วแต่ความชอบ แล้วก็จะมีต้นหอม แครอท แล้วก็ฮอทดอกค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมแครอทค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีขูดเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ ปริมาณก็กะเอานะคะ อย่าให้มากจนเกินไปค่ะ เอาแค่พอดีกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาซอยต้นหอมเอาไว้ค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณสองต้นค่ะ แล้วก็จะมีฮอทดอกค่ะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ มากน้อยเนี่ยก็ชิ้นเดียวก็น่าจะพอแล้วค่ะ ก็แล้วแต่จำนวนไข่ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมไข่กันค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่สามฟองแบบนี้เลยค่ะ ก็ตอกไข่ใส่ลงไปในภาชนะเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ผงชูรสประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะใช้กันเท่านี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะ จากนั้นก็ตีผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่พริกไทยป่นลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็เราจะเริ่มใส่เครื่องกันเลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูซอยลงไป ตามด้วยเครื่องทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดีค่ะ ไข่เจียวสูตรนี้นะคะ ทำออกมาแล้วรับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวแครอทนะคะ แล้วก็ต้นหอมเนี่ยจะช่วยเพิ่มความอร่อยให้นะคะ จะมีความหวานจากส่วนนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทอดกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะจนร้อนนะคะ จึงใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ กะเอาแค่พอประมาณค่ะ แล้วก็กลิ้งน้ำมันนะคะ ให้กระจายทั่วกระทะกันค่ะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็จะมาเติมไข่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยเอาวัตถุดิบที่อยู่ในไข่นะคะ แครอทหรือว่าต้นหอมทั้งหลายค่ะ ให้เขากระจายออกจากกันอย่าให้อยู่ในกระจุกเดียวกันนะคะ ไม่งั้นถ้าเวลาเรากลับด้านนะคะ ก็จะทำให้ไข่เจียวของเราเนี่ยเละและดูไม่น่าทานค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆเปิดไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านกันค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวดีแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็จะมากลับด้านกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆทอดนะคะ ให้ทั้งสองด้านเนี่ยกรอบและเหลืองทั่วกันดีแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวทรงเครื่องของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ทานคู่กับซอสพริกค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆหิวๆนะคะ ทานกับข้าวเปล่านะคะ ก็ได้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ สูตรไข่เจียวสูตรนี้นะคะ ทำออกมาแล้วหอมอร่อย แล้วก็มีความหวานจากแครอท แล้วก็ต้นหอมเป็นอย่างมากเลยค่ะ รสชาติลงตัวสุดๆ ก่อนจะจากกันไปหากชอบคลิปนี้ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และไม่ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ